ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดนะครับก็คือส่วนหนึ่งที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้เก็บนะครับที่ผมได้คัดเลือกที่ผมได้คัดสรรเอาไว้ ถ้านับเป็นระยะเวลาก็ต้องเรียกว่าเป็นหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับก็ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับก็ ที่สำคัญนั้นผมเองก็จะเป็นผู้ที่มีความรักและก็ความชอบนะครับในความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับก็ได้มีความรักความชอบนะครับนะก็คือมีความศรัทธามาก เป็นพิเศษนะก็เนื่องจากว่าผมเองนี่โตมาอยู่ใน เขาเรียกว่า ครอบครัวที่นะครับนะ สมัยคุณตาผมท่านเป็นหมอนะครับนะก็ คำว่าหมอในยุคนั้นก็เป็นหมอชาวบ้านนี่แหละนะครับก็คือรักษาคนนะ ที่ผมเห็นติดหูติดตามาตั้งแต่เกิดก็เรียกว่าได้นะครับนะเป็นเด็กๆแล้วนะ คุณตาก็จะรักษาคนก็คนที่เข้ามารักษาก็จะมีด้วยกันนะครับก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งคนที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปนะแม้กระทั่งตัวผมเองเวลาตอนสมัยเป็นเด็กนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนอะไรต่างๆวันนี้ก็จะ ได้ทานยาของคุณตานะครับนะถ้าเป็น เป็นไข้ทั่วไปก็จะใช้เป็นพวกสมุนไพรนะเป็นยารากไม้นะอย่างนี้ก็ ผมจำได้เวลาผม พ่อใหญ่ฝนยารักษาคนผมก็จะเป็นคนที่คอยถามนะตาตลอดว่าอันนี้เป็นอะไรยาอะไร นะผมก็จะถามท่านตลอดนะครับ ท่านก็จะตอบ เป็นระยะระยะให้ไปว่าอันนี้มันเป็นยาร้อนอันนี้มันเป็นยาเย็นอันนี้เป็นยาดับพิษนะ อะไรต่างๆอันนี้จะจำได้นะครับนะติดปากเลยนะตาก็จะนะ จัดพวกยานะครับคนเป็นไข้แบบตัวร้อนมาเนี่ยท่านก็จะให้ยาเย็นนะไประงับไข้นะต่างๆพวกนี้นะอันนี้เป็นยาพวกรากไม้นะครับพวกเปลือกหอยเปลือกปูหอยทะเล นะพวกหอยสังหอยอะไรต่างๆพวกนี้เห็นหมดมีหมดนะครับนะ พวกน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเกี่ยวกับพวกน้ำมันสัตว์นะพวกเลียงขาอะไรต่างๆพวกนี้มีหมดคนขาหักแขนหัก นะครับตาผมรักษาทั้งหมดนะ สมัยนั้นนะครับสมัยนั้นนะผมเป็นเด็กผมจำได้ติดตามาตลอดนะ และส่วนกลุ่มที่สองนะครับคนที่เขาเรียกว่าโดนพวกวิญญาณนะ ภูตผีปีศาจทำร้ายนะ ทำร้ายมานะครับนะภูตผีปีศาจทำร้ายมาอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือภาษาบ้านๆกันเรียกง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆว่าคนโดนผีเข้านะ แม้กระทั่งพวกโดนพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเป็นอย่างนี้คุณตาจะใช้ เกี่ยวกับมีดอาคมนะครับนะแต่สมัยนั้นเนี่ยท่านก็จะเรียกติดปากว่าเป็นมีดอาคมนะแต่จริงๆคือมีดหมอนั่นแหละนะ อ่าก็ ทำให้ผมได้คลุกคลีนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ อ่านะครับนะถ้าเป็นเกี่ยวกับพวก ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับนะแม้กระทั่งพวกยาพิษยาสั่งเนี่ยอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก ใช้มีดเทพศาสตรานะหรือเรียกว่ามีดอาคมนั่นแหละนะของตานะครับนะ ผมก็เห็นนะครับสมัยเป็นเด็กๆก็ของตาเนี่ยก็จะมีมีดอยู่ สามถึงสี่ เล่มนะครับแต่ที่ ผมจะไปอยากจะไปปีนไปจับบ่อยที่สุดก็จะเป็นมีดอีดาบนะเป็นอีดาบสมัยพ่อตากสินนะนะนะประมาณนั้นนะครับก็ชอบนะเป็นคนชอบ นะครับนะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะไม่ทำเวลานะครับจะไม่ใช้เวลาก็คือค่อนข้างมากนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในสตูดิโอนั้น ก็ที่ผ่านมาใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละคลิปใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ แต่ช่วงหลังๆนี้ผมจะจะตัดนะครับจะเซฟเวลาลงมาให้เหลือประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะเต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้จบภายในยี่สิบกว่านาทีนิดหน่อยนะ เอาล่ะนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับ ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube ของผมเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ ถ้าหากท่านไหนเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละนะก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะ อ่านะครับนะก็ผมก็พยายามจะนำเอาวิดีโอนะครับนะ หรือว่ามีดหมอเนี่ยก็คือหลากหลายไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับของมีดมีดยุคต้นแล้วก็มีดยุคกลางมีดยุคปลายของท่านนะ มาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้เข้ามารับชมนะให้ค่อยๆเข้ามาทำการศึกษาว่ากันง่ายนะ อ่าก็คือน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับมีดเทปศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ เช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ ได้มีไว้พอสมควรนะครับโดยเฉพาะมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะ ชอบสะสมนะครับนะตั้งแต่เป็นเด็กนะครับจนกระทั่ง ถึงเวลานี้ก็อายุใกล้ๆจะเจ็ดสิบปีนะ นะสมัยเป็นหนุ่มๆก็ไม่คิดอยากจะ มาทำเรื่องราวพวกนี้หรอกนะครับนะได้มีดมาก็อยากจะเก็บอย่างเดียวนะ แต่พออายุมากขึ้นนะครับมาดูเจตนารมณ์นะครับนะของหลวงพ่อเดิมแล้วนี่ท่านก็ ที่สร้างมีดขึ้นมานี่ก็ต้องการที่จะมาช่วยเหลือผู้คนนะ ต้องการที่จะสร้างมาเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับก็คือศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมนะครับในเขต จังหวัดนครสวรรค์หรือว่าคนทั่วประเทศไทยนั่นแหละนะส่วนใหญ่พอ คนไหนได้ยินแล้วก็รู้จักก็ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็วิ่งไปนะครับนะเพื่อที่จะ ไปหาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ ก็พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็ท่านจะดังทางด้าน เขาเรียกว่าวัตถุมงคลนะครับนะ หรือเรียกว่า เครื่องรางนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยก็ ก็ไม่รู้ใครถ้าเกิดมาเอ่ยนะครับนะนึกถึงมีดหมอเนี่ยก็มักจะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครๆนะ ยกเว้นจะไปหามีดหมอหลวงพ่อเดิมไม่ได้นะครับจึงจะไป หาหลวงพ่ออื่นนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะเอาละนะครับวันนี้ก็นะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดควานช้างนะครับจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายก็ดีนะ และก็ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นมีดปากกาขนาดจิ๋วนะครับขนาดเล็กที่วางไว้นะครับก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ขนาดพกพานะที่เห็นหน้ากล้องขนาดนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะและที่สำคัญนั้นนะครับ นอกจากจะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นเป็นมีดที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะต้องบอกว่าพอสมควรนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะมีดเล่มนี้เขาเรียกว่าเป็นมีดอีโต้แก้วหน้าม้านะครับนะ มีดอีโต้แก้วหน้าม้านะก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับตรงด้ามเนี่ยก็ อาจจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้สักนะครับเป็นไม้สักนะนี่ก็ นะครับที่ท่านทั้งทั้งฝักนะครับทั้งฝักทั้งด้ามเลยก็จะเป็น เป็นไม้สักนะนี่นะครับนะเท่าที่เห็นดูนะ พยายามจะนะครับส่วนนะครับนี่ก็นะกันก็จะเป็นโลหะนะครับนะ ทั่วไปนะเป็นโลหะทั่วไปนะไม่ได้ มีเขาเรียกว่านะครับนะมีดยุคต้นนะของหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นนี่แหละครับนะ ถ้าเกิดว่าไปใครไปติดในเรื่องของวัสดุก็จะสูญเสียโอกาสนะครับนะเพราะฉะนั้นวัสดุเนี่ยก็จะเป็น อะไรยังไงก็ช่างเถอะนะครับขอให้ได้ผ่านการปลุกเสกการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อเดิมถือว่า จบแล้วนะครับนะถือว่าจบแล้วเพราะนั้นอย่าไปยึดถือในเรื่องของ โดยเฉพาะมีดยุคต้นนี่ถ้าจะเอาความสวยงามนี่ก็คงจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่จัดเต็มนะครับนะถ้าเอาความใช่เรียกว่าเต็มนะเต็มเปี่ยมไปด้วยความใช่นะ อ่าก็อยากจะเรียนไว้อย่างนั้นเลยนะครับนะ นี่คือให้ให้ดูในส่วนของด้ามก่อนนะครับด้ามก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ อ่าเรียกว่าเดี๋ยวผมจะนะครับ ให้ท่านได้ลองดูนะครับก็คือในส่วนของ นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตดึงดึงนะครับนะดึงออกมาจาก ฝักก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมวางฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะ อ่านี่นะครับนะฝักก็จะเป็นไม้สักนะครับเป็นมีลายที่ท่านได้ชมอยู่นะ นี่นะครับเป็นมีดอีโต้นะอีโต้แก้วหน้าม้านะครับแต่เป็นอีโต้ขนาดเล็กนะครับนะเขาเรียกว่า สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นอีโต้ที่ใช้งานจริงนะครับมีความคมกริบเลยนี่นะ อ่านะครับนะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะสมัยก่อนนี่ก็ เวลาเขาเดินป่านะครับนะหรือไป นาไปไร่อะไรต่างๆพวกนี้จะพกนะครับมีดเล่มนี้ก็เป็นประจำนะ นี่นะครับก็ผมได้มาจากบ้านๆนะครับเป็นมีดบ้านๆนะ อ่านี่ก็จะให้ท่านได้ชมนะครับ นะตรง อ่าเขาเรียกว่า โคนของใบจะเป็นน่องสิงนะครับนะจะเป็นน่องสิงเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะนี่นะครับเป็นน่องสิงนี่นะ นะเป็นน่องสิงนี่นะครับนะน่องสิงขนาดก็เรียกว่าเป็นน่องสิงโบราณนะ อ่านี่พยายามจะซูมให้ท่านเห็นเนื้อในจริงๆนะครับนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ ผมจะเน้นซูมนะครับนะให้ท่านอ่านความ เรียกว่าอ่านความเก่าแล้วก็อ่านความเป็นธรรมชาตินะครับนะ นี่เป็นน่องสิงที่ คนยุคโบราณนะครับนะเขาจะตอกนะ แล้วก็จะเต็มไปด้วยอักขระนะครับเยอะแยะมากมายเลยผมอ่านไม่หมดนะอ่านี่นะครับนี่ด้วย เนี่ยตรงเขาเรียกว่ารอบตัวช้างนะครับนะ อ่าแต่ต่อคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้ตรง ตรงตรงตรงตัวช้างนะครับนะ นี่ก็เรียกว่านะครับครบถ้วนหมดเลยนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น คาถาพระเจ้า ห้าพระองค์นะตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับตัวขนาดใหญ่เอาไว้ นี่ก็ให้ท่านได้ดูนี่นะ อ่านะครับแล้วก็ตรง ท้ายตรงหัวนะโมพุทธายะก็จะตอกคำว่าโตอุขนาดใหญ่เอาไว้นะ อ่านี่ครับก็ให้ท่านได้ดูจะจะนะให้ดูแบบนะครับไม่มีอะไรที่จะมา ปิดบังกันนะให้ท่านได้ชมจริงๆนะครับนี่เรียกว่าอักขระนะครับอักขระนี่จะเต็มไปด้วยนี่นะ อ่าแต่ว่าตอกไม่ชัดสักเท่าไหร่ผมก็อ่านนะครับนะ นะนะ นี่นะครับจะตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะตรงปลายมีดนะตรงปลายมีดนะครับแต่ก็ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยอักขระสำหรับมีดเล่มนี้นะเนี่ยเป็นอีโต้แก้วหน้าม้าที่หาชมกันได้ยากนะ มีดจริงๆแล้วนะครับเป็นสนิมกินนะเยอะมากตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนะ อ่านะครับแต่ก็ นะพอมาอยู่กับผมแล้วผมพยายามที่จะฉโลมน้ำมันนะครับมะกอกนะหรือน้ำมันมะพร้าวนะครับก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ผมจะเป็นน้ำมันมะกอกนะครับนะเอามาฉโลมนะก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะก็เห็นนะ นี่นะส่วนด้านโคนด้านนี้นะครับจะเป็นตอกคำว่านะ ยันอมโลกหรือเรียกว่านะโมพุทธายะนั่นแหละแล้วก็โตอุขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีน่องสิงอยู่ด้านนี้นะครับ นี่น่องสิงก็เป็นน่องสิงที่ โบราณนะ โบราณที่หาชมกันได้ยากนะครับ แล้วก็ มีตอกนะครับนี่นะก็ นะเต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยอักขระนะ นะผมเห็นไม่ชัดก็อ่านจะไม่ค่อย ได้นะครับอ่านไม่ค่อยได้นะจริงๆสนิมสนิมกบหมดนะครับแต่นี้ก็ผมพยายามที่จะมา นะขัดถูนะครับนะมาขัดถูให้ ให้อยู่ในสภาพที่ดีนะอ่าแต่อักขระก็ นะครับยังมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ นี่นะครับก็ให้ดูนะครับให้ท่านดูนะเรียกว่า อ่านะครับตัวอักขระนี่ รอบนะครับนะรอบตัว ในรูปของ อีโต้เลยนะ อ่านะครับไม่เล็กนะอ่าไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากเฉพาะใบอยู่ที่ อ่าประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับเฉพาะใบ สี่ห้า นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วประมาณนี้นะ อ่านะครับไม่ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่เป็นมีดที่สมัยก่อนก็จะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นพระก็ติดย่ามนะครับนะพกพาติดย่ามนะเป็นมีดที่ผีกลัวที่สุดก็คือมีด มีดเล่มนี้นะครับนะมีดเล่มนี้นะเพราะว่าเป็นมีดที่ผ่านพิธีกรรมมาเยอะแยะมากมายเลยนะจากเจ้าของเดิม นะครับก็คือเล่าให้ฟังนะ อ่านี่นะครับนะเนี่ยเต็มไปด้วยอักขระทั้งหมดเลยนะครับนะ อ่าเต็มไปด้วยหมดในยันนี่เลยนะครับยันปลายมีดนี่นะผมพยายามจะไล่ให้ท่านได้ดูนะครับ นะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพนะครับนะ เขตนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ วัดหนองโพนะครับก็ท่านไหนไปก็แวะเข้าไปนะครับนะสักการะก็คือ หลวงพ่อได้นะครับนะก็จากถนนใหญ่นะจากถนนใหญ่ก็เข้าไปประมาณสักสิบกว่ากิโลนิดหน่อยนะ อ่านะครับไม่เกินสิบห้าโลประมาณนี้นะครับก็ไปถึงวัดท่านแล้วนะครับนะพอ สักการะนะครับหลวงพ่อเดิมเสร็จถ้าเราจะขาออกเราไม่ต้องย้อนออกทางเดิมนะครับนะ อ่าเราก็วิ่งเลาะทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับนะไปออกทางตาคลีแต่ว่า ก่อนจะออกก่อนจะถึงตาคลีก็จะไปเจอนะ วัดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะก็แวะนะครับอพอเราวิ่งไปก็อยู่ตรงขวามือพอดีนะ ก็แวะเข้าไปทำการสักการะนะครับนะได้ทั้งสององค์นะครับได้ทั้งสอง ท่านนั่นแหละนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินอ่าหลวงหลวงหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะ อ่าผมก็ พูดผิดพูดถูกไปนะครับนะอันนี้ก็ นี่นะครับพยายามให้ท่านได้ดูในส่วนของการ ตอกลายนะครับนะบ่งบอกถึง การตอกลายด้วยมือนะครับนะด้วยมือและที่สำคัญนั้นท่านลองดูนะครับนะคราบไคลนะความเก่านะ สนิม เต็มไปหมดนะครับนะ ได้มาแรกๆนะแต่นี้ผมพยายามที่จะใช้น้ำมันนะ คือชโลมเอาไว้นะครับนะเพื่อรักษาผิวของ นะครับนะผิวของเหล็กนะครับให้ได้อยู่ นะคือรักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้ให้ให้มากที่สุดนะครับนะแต่จะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะส่วนใหญ่มีดนะ ที่ผมได้มาเนี่ยก็ได้มาแบบไหนก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับยกเว้นว่าเล่มไหนสนิมกินเยอะๆนะก็ จะชโลมน้ำมันนะครับนะชโลมน้ำมันเพื่อที่จะรักษาความ เขาเรียกว่าเดิมๆเอาไว้นะครับนะแต่จะไม่ไปแซะไปถูไป เขาเรียกว่าอะไรที่ผิดธรรมชาตินี่ผมก็จะไม่ทำนะ พยายามจะรักษาความเป็นธรรมชาติความเดิมๆเอาไว้นะครับนะจะไม่ไปทำลายนะเหมือนกับเราไป เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับนะตามสถานที่ต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาก็จะไม่ให้ไปแตะนะครับนะอะไรที่มัน ความเดิมๆเนี่ยก็จะไม่ให้คนไปแตะกลัวจะไปแตะแล้วไปหลุดไปพังไปหักอะไรอย่างนี้นะ เขาก็ต้องรักษานะครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษานะครับ ติดป้ายให้คำแนะนำนะ อะไรที่จับได้อะไรที่แตะต้องได้ก็ให้แตะนะครับแต่ส่วนไหนที่มันเป็น ความเขาเรียกว่าเก่านะครับนะอันนั้นเขาก็รักษาความเก่าเอาไว้นะครับนะถ้าปล่อยให้คนเข้าไป เขาเรียกว่า อยู่ใกล้ๆนะครับนะว่าจะทำไปทำให้ของเก่านี่ก็คือการเสียหายได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ อ่านี่นะครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ถ้าเกิดชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะ ดูแล้วก็อยากจะให้สอบถามนะ ให้สอบถามมากกว่านะครับก็ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับอย่างนี้ก็จะได้คำตอบที่ที่ดีนะ นะครับนะ จะได้เคลียร์ว่ากันง่ายนะครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะในทุกๆคำถามนั้นนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็จะไม่ขออนุญาตก็จะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะ อ่าแต่ถ้าเป็นมีดของผมเองนะครับก็ยินดีที่จะตอบนะครับยินดีที่จะตอบให้นะแต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นนะครับหรือว่า แม้แต่ของตัวท่านเองก็ก็ตามนะครับนะก็จะขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ จะไม่ไปละเมิดนะครับจะไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับก็นะ ก็คือยกเว้นของตัวเองนะครับนะ อ่าก็เรียนเอาไว้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบนะดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็ขออนุญาตเอาไว้จริงๆนะ อ่าก็จะไม่ตอบนะ นะครับที่สำคัญที่สำคัญนั้นก็จะเป็นคำถามและก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะนะนี่นะครับนะก็ให้ท่านลอง ศึกษาแล้วก็ลองชมดูนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะครับหาชมกันได้ยากจริงๆนะ อ่านะครับนะก็ ตรงรอยเท้านะครับรอยเท้าของช้างนี่จะตอบคำว่า นะมะพะทะเอาไว้นะครับก็คือธาตุสี่นั่นแหละนะ ธาตุสี่ก็ไม่ว่าเราจะ ท่องบทคาถา อะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ตามหลักแล้วเนี่ยก็ถ้าเราเติมคำว่านะมะพะทะนะได้นะครับก็จะไปสร้างให้ บทพระคาถานั้นก็คือมีความเข้มขังมากขึ้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับอะไรก็จะไปทำลายไม่ได้ว่ากันง่ายนะ เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะนี่นะครับนะให้ท่านชมนะไม่ว่าผมจะพูดจะแชร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ อยากให้ท่านนั้นก็คือโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะ นะมีดเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่บอกท่านได้ดีที่สุดนะครับคงไม่ใช่คนพูดคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดอย่างไรได้หมดนั่นแหละนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะที่สำคัญในการที่จะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะครับนะ เมื่อเขาบอกว่าการเรียนรู้นะครับที่ดีแล้วก็อย่างเรียนรู้อย่างผู้ที่ฉลาดนั้นก็ควรจะเลือกนะครับควรจะคัดสรร เอาสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะไปใช้งานนะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่านะครับเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูนะ สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นการศึกษาและการเรียนรู้ที่ดีนั้นต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกในสิ่งที่ ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานเท่านั้นนะครับนะแม้กระทั่งคำพูดของผมเมื่อพูดไปแล้วมันเป็นคำขยะ หรือพูดไปแล้วมันไปทำลายความรู้สึกดีๆของท่านผู้ฟังนะอันนี้ก็ ต้องกราบขออภัยนะครับนะมาณที่นี้ด้วยนะครับนะก็เป็นนั้นว่าคำไหนก็แล้วแต่ที่ผมพูดหลุดไปพังไปนะพลาดไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะถ้ามองว่ามันเป็นคำขยะ ทิ้งไปได้เลยนะ ทิ้งไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บเก็บไปก็ลกเปล่าๆนะครับเกะกะเปล่าๆหนักเปล่าๆประมาณนี้นะ อ่านะครับก็ทิ้งไปได้เลยนะ ให้เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้นนะครับนะก็เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมเองก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ก็ปาเข้าไปยี่สิบสี่กับสามสิบสี่วินาทีนะ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คงจะสำหรับท่านใหม่ๆนะสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะ ดูแล้วในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีมีประโยชน์นะก็ อย่าลืมนะครับนะเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ เพื่อที่จะช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมหรือมาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับเกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นหลังๆเนี่ยก็ได้ ศึกษานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะ เราพยายามที่จะรักษานะครับในเรื่องของ ทรัพย์สินหรือมรดกนะครับของปู่ย่าตายายของเรานะครับเอาไว้ให้ คนรุ่นหลังๆก็คือได้นะครับได้เห็นนะครับนะคนที่เขาอยากจะพบอยากจะเจอนะก็จะได้ ช่วยกันเขาเรียกว่าอนุรักษ์นะครับนะสิ่งดีๆนะของดีๆแบบนี้เอาไว้นะครับนะ ออยู่ในแผ่นดินของเราให้ตราบชั่วนานนะครับเรียกว่านะ ออย่างนี้เป็นต้นเลยนะครับนะ นี่เป็นมีดที่นะครับนะ หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากนะการตอก อักขระอะไรต่างๆเต็มนะครับจัดเต็มสำหรับมีดเล่มนี้นี่นะ เอาล่ะนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับที่เข้ามา ติดตามทางช่อง YouTube ของผมนะครับมาโดยตลอดเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บ ปัญหาเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้นะคนเดียวนะครับนะติดตรงไหนให้ให้ถามเข้ามาได้เลยนะครับนะกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ